รัตนเทวีขวาวัดชนทานวดี บางพร้าวที่รักนาธิการาม
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพคู่นี้เป็นหน้าคู่ปริศนาของวันนี้เอาเลยว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปเป็นจะเป็นบางมะพร้าวที่รักวัดนาธิการามอบตบางมะพร้าวเจอกับใครไม่เจอเจอกับรัตนเทวีวัดชลทานวดี วัดน้ำชาครับเอาเลยว่าเปิดมาเอาเลยว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปน้ำฟุ้งกระจายกระจุยเอาเลยว่าทางสายน้ำขวาในน้ำรัตนเทวีเริ่มไปชิงนี่ห่างเอาเลยว่าคู่นี้เป็นสนามว่าเจอกันต่อเช้าครับพี่น้อง
ว่าเจอกันต่อช้าครับพี่น้องในเมื่อเข้าสู่หลักที่สองยังกอดคอกอดคอในเมื่อมองตามสายตาทางสายน้ำขวาสายน้ำขวาในนามของรัตนเทวีชิงนี่ห่างอยู่ประมาณหนึ่งช่วงโขนแต่ว่าทางสายน้ำซ้ายไม่ยี่ไม่ยอมในนามของบางมะพร้าวที่รักไล่เบียดไล่สีจะกอดคอทันไม่ทันว่าเที่ยวนี้เป็นคู่ปริศนาจะกอดคอทันหรือไม่ทันครับพ่อแม่พี่น้องในเมื่อสถานการณ์แบบนี้มันไม่แน่เลยเว้
มันไม่แน่แล้วครับตอนนี้รัตนเทวีครับรัตนเทวีวัดชลทานบาดีบ้านขวนบ้านขวนเราจะบรรพายเราจะบรรพายน้ำหน้ามันขวนว่ายังไงบางมะพร้าวที่รักบางมะพร้าวที่รักจะกอดคอได้ไหมของท่านนายกสันของท่านนายสันสิมหานเราจะกอดคอกอดได้หรือไม่ตอนนี้รัตนเทวีฝีพายที่จากช่างหลังแล้วจะบรรพายนำหน้าประมาณสองช่วงโขนแล้วไว้บางมะพร้าวที่รักของท่านนายกสันชิมหาดฝีพายฝีพายบัวตาอาจารย์หนูจะกอดได้ได้หัวพายหัวพายท้ายเปิดได้หัวตะโกโขนได้หัวตะโกโขนเริ่มหน้าดูเริ่มหน้าชมเข้าสู่ร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายสถานการณ์ยังคงเดิมได้หัวตะโกพายทั้งสองลำ
ย
เอาละครับท่านผู้ชมที่กระครับรัตนเทวีในเที่ยวนี้เริ่มจะคุมสถานการณ์อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโขนว่ายังไงทั้งคู่เริ่มจะบินแล้วเริ่มจะบินทั้งคู่ในหัวทิ้งพายทิ้งพายคลาดออกโขนออกโขนทั้งคู่แล้ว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 ว้า รอผลจากคณะกรรมการสักครู่ และแล้วก็ตีธงไปทางสายน้ำขวาให้กับเรือรัตนเทวี
The winner is Ratana Thevi on the right. Thank you.